และอย่างที่บอกนะว่าสารพัดมุกที่ใช้กันแต่ว่าช่วงใกล้สิ้นปีแบบนี้ จะมีมุกที่มิจฉาชีพเอามาใช้เป็นมุกอะไรนะคะ ติดตามได้ในช่วงนะคะ อุ่นใจไซเบอร์ค่ะ เสริมสร้างทักษะดิจิทัลเพื่อคนไทย อุ่นใจปลอดภัยในโลกออนไลน์กับ AIS อุ่นใจไซเบอร์ AIS ฝากเตือนภัยนะคะคุณผู้ชม ช่วงใกล้สิ้นปีแบบนี้ คือหลายคนเนี่ยก็จะมี point มีคะแนนใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับ
มิจฉาชีพค่ะ มาหลอกเราว่าเนี่ยเรื่องของการแลกแต้มนะคะคุณผู้ชม AIS ต้องออกมาเตือนลูกค้าและประชาชนบอกว่าอย่าไปเชื่อมิจฉาชีพนะ ที่เขาแฝงตัวมาช่วงใกล้ปีใหม่แบบนี้เนี่ยบรรดาสินค้าต่างๆเขาก็จะออกแคมเปญทางการตลาดเฉลิมฉลอง ชวนให้ลูกค้าช้อปปิ้งรับส่วนลดโปรโมชั่นจากการใช้แต้มหรือคะแนนสะสม ทีนี้มิจฉาชีพจะใช้โอกาสช่วงนี้ล่ะค่ะ
อืม
ส่ง SMS ที่จะแอบอ้างชื่อผู้ส่ง หลายรูปแบบเลยนะ อ้างเป็นเนี่ยหน่วยงานต่างๆ บ้างก็มีอ้างเป็น AIS ก็มีนะ แล้วก็บอกว่าคะแนนสะสม
อืม
AIS Points ของคุณกำลังจะหมดอายุ อย่าลืมแลกของรางวัลนะ แล้วแนบลิงก์ปลอมมาให้กด
อ๋อ
นี่ไง ทำให้หลายคนก็คิดว่าอ้าวเหรอแต้มจะหมดเอารีบแลกพอกรอกข้อมูลอะไรต่างๆ มันเสี่ยงต่อการที่มิจฉาชีพจะเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเราได้นะคะ
อืม
AIS ขอยืนยันว่าไม่มีนโยบายการกดแลกคะแนน AIS Points ผ่านลิงก์การตรวจสอบหรือแลกคะแนนสะสม AIS Points ต้องดำเนินการผ่านแอปพลิเคชัน My AIS เท่านั้นถ้าเกิดบอกแบบนี้เนี่ย
อืม
ลูกค้า AIS อุ่นใจได้เลยอ่ะ
ครับ
คือถ้าเกิดจะแลกคุณเข้าไปที่แอปพลิเคชัน My AIS คุณอย่าไปกดลิงก์อะไรที่ชาวบ้านชาวช่องที่ส่งมาเนี่ยมิจฉาชีพค่ะ
อืม ครับ เออ
มิจฉาชีพ ถ้าเจอข้อความแบบนี้นะคะ แจ้งสายด่วน AIS Spam Report Center 1185 ฟรีตลอด 24 ชั่วโมง AIS จะตรวจสอบร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการทางกฎหมายต่อไป ดังนั้นต้องมีสติก่อนกดนะคะ รอบคอบก่อนโดน ก่อนโอน รอบคอบก่อนโอน
อืม
อุ่นใจห่างไกลภัยไซเบอร์ เสริมสร้างทักษะดิจิทัล เพื่อคนไทย อุ่นใจปลอดภัยในโลกออนไลน์กับ AIS อุ่นใจไซเบอร์นะคะ
ย้ำอีกครั้งนะ ถ้าจะให้แลกแต้มต้องไปที่ My AIS เท่านั้น
ใช่
ไม่มีการกดลิงก์ใดๆผ่าน SMS นะครับ